ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับตอนที่สองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้นะคะ เป็นตอนของงานศึกษาและพัฒนาป่าไม้ บูรณาการมาตรฐานตัวชี้วัดในกลุ่มสาระการเรียนรู้ของรายวิชาพื้นฐานได้อย่างหลากหลาย โดยเป็นการเรียนรู้ถึงองค์ประกอบ สี่ ประการ ในระบบนิเวศลุ่มน้ำและทรัพยากรป่าไม้ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ ใช้แหล่งเรียนรู้เป็นห้องเรียนรวม แล้วก็เป็นการต่อยอดจาก Active Learning โดยผู้บริหารคณะครูโรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์และศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ติดตามชมกันค่ะ
ค่ะวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งโดยคณะศึกษานิเทศ ผู้บริหาร ครูและวิทยากร จะได้นำท่านเข้าสู่แหล่งเรียนรู้ณศูนย์การศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งแหล่งเรียนรู้นี้สามารถนำไปออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ครับซึ่งแหล่งเรียนรู้นี้นะครับก็สามารถที่จะพัฒนากระบวนการเรียนการสอนทางโรงเรียนนะครับ สามารถชวนนักเรียนนะครับ คุณครูนะครับมาศึกษาที่นี่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้างที่น่าสนใจไปชมกันครับ
ค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาพบกับฐานเรียนรู้แรกเลยนะคะ คือฐานการเพาะปลูกไม้ไผ่ ซึ่งเราสามารถนำท่านไปพบกับไม้ไผ่หลากหลายชนิดในวันนี้ และมีวิทยากรนะท่านคุณศรีวรรณนะคะ ที่จะพาเราไปพบกับไม้ไผ่หลายประเภทเหล่านี้ แล้วก็คุณครูนะคะของเราคนเก่งคนหนึ่งที่จะพาท่านไปพบกับชนิดของไม้ไผ่หลากหลายนานาพันธุ์ในวันนี้อยากทราบว่าในฐานนี้นะคะท่านวิทยากรพอจะบอกได้ไหมคะว่ามีไม้ไผ่กี่ประเภทชนิดยังไงบ้าง
ไผ่ทางวิชาการก็บอกว่าเป็นเป็นเป็นหญ้าชนิดหนึ่งเป็นหญ้าประเภทหนึ่งแต่มันอยู่ในระดับของชั้นสูงขึ้นไปนะครับสำหรับที่นี่เราก็มามีการรวบรวมพันธุ์ไผ่ไว้ประมาณสิบ สามสิบหกชนิด
สามสิบหกชนิด
ใช่
ครับผม
มีไผ่ประเภทไหนบ้างคะ
มันก็จะมีพวกตั้งแต่ไผ่ลวกไผ่ลวกบ้านไผ่ลวกป่าไผ่ซางมนซางคำไผ่ข้าวหลามไผ่บงบ้านบงป่าและก็อีกหลายๆชนิดเนี่ยครับ
ครับผม
ที่รวบรวมกันไว้
ซึ่งฐานไม้ไผ่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งฐานนะที่น่าสนใจมากซึ่งคุณครูเนี่ยสามารถนำไปบูรณาการกับกลุ่มสาระต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสังคมวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่ภาษาอังกฤษครับ
ท่านวิทยากรคะไผ่ที่เรามามาดูจุดแรกนี่คือเรียกว่าไผ่อะไรคะ
อันนี้จะเป็นไผ่ไผ่ลวกแดงครับเป็นเป็นไผ่ที่ชาวบ้านปลูกโดยทั่วไปครับเป็น เป็นไม้สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาอยู่แล้วครับเขาสามารถเอามาทำเป็น พวกเครื่องไม้เครื่องมือด้านการเกษตรพวกทำด้ามจอบด้ามขวานด้ามมีดอะไรต่างๆได้ตลอดจนการทำพวกพวกเล้าหมูเล้าเป็ดเล้าไก่
อื ม
ครับใช้เวลาปลูกนานไหมครับเนี่ย
อ่าก็ถ้าระยะหวังผลก็ประมาณสามปีเราก็ใช้ หนึ่งอ่าก็จะได้หน่อขึ้นมาบริโภค
ครับผม
ถ้าเราปล่อยให้เจริญเติบโตขึ้นไปก็จะได้ลำลำพวกนี้ที่จะใช้ได้ดีก็ลำตั้งแต่สองปีสามปีขึ้นไป
ครับ ครับผม
ถึงจะมาใช้ประโยชน์
อ้าวแล้วในบทบาทของคุณครูล่ะคะที่สามารถนำไผ่เนี่ย ถ้าเด็กนักเรียนของคุณครูก๊อฟอยากจะทราบว่าเอ้ยไผ่ทำอะไรได้บ้างเนี่ยครูก๊อฟจะไปสอนวิชาอะไรได้บ้างเนี่ย
วิชาที่ใกล้เคียงที่บูรณาการได้ดีที่สุดนะครับก็มองว่าเป็นวิชาการงานอาชีพครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำปุ๋ยจากไผ่นะครับหรือว่าการนำต้นไผ่เนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับด้ามจอบด้ามเสียมนะครับก็อาจจะบูรณาการกับวิชาศิลปะก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ก็ได้ครับผม
ค่ะจากที่เราได้ฟังเมื่อกี้นะคะว่าต้นไผ่มีประโยชน์ กับชุมชนกับในชีวิตประจำวันตอนนี้เราจะมาดูว่านอกจากต้นไผ่หลายๆประเภทเนี่ยที่มันเจริญเติบโตได้ยังไง
อย่างแรกก็คือการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด หลายหลายคนก็
ไผ่มีเมล็ดเหรอคะ
ครับดีครับหลายคนก็คิดไม่เห็นนะเพราะว่าการที่ไผ่แต่ละต้นนะครับจะออกเมล็ดขึ้นมาเนี่ยเขาต้องใช้ระยะเวลามากถ้าเราเพาะพันธุ์ด้วยขยายด้วยเมล็ดเนี่ย
ครับผม
วงรอบของวงจรชีวิตเขาเนี่ยเขาจะนับตั้งแต่ ศูนย์ขึ้นไป
อย่างเช่นต้นนี้ต้นนี้หรือเปล่าคะท่านวิทยากรถ้าถามว่าต้นเล็กเนี่ยท่านพอจะบอกได้ไหมคะว่า
ครับต้นนี้ครับ
เพาะพันธุ์จาก
อันนี้เพาะพันธุ์จากเมล็ด
อ๋อจากเมล็ด
เพาะพันธุ์จากเมล็ดที่เราเพาะขึ้นมาได้ประมาณสองปี
ค่ะ
สองปีได้แค่นี้ใช่ไหมครับ
สองปี ครับได้แค่นี้เพราะว่าเขาก็ต้องเริ่มจากจากเมล็ดเป็นเป็นก้า
สองขวบ
ครับผม
เล็กๆแล้วเอามาปลูก วิธีที่สองก็คือต้องขุดรากเหง้าขึ้นมา
อืม
แล้วก็เอามาปลูก
หมายถึงขุดมาขุดมาทั้งหมดเลยแล้วเอามาปลูก
ใช่ครับเป็นลำเป็นต้นเป็นต้นอันนี้จะเป็นการขยายพันธุ์ที่ได้ได้จำนวนน้อยไม่เหมือนกับขยายพันธุ์โดยเมล็ดซึ่งมีจำนวนเป็นจำนวนมาก
ครับ เราต้องการสอนให้นักเรียนนะครับปลูกไผ่เนี่ยพอไผ่มีปริมาณที่มากเนี่ยเราสามารถส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยนำไปสู่การสร้างอาชีพในชุมชนได้ไม่ว่าจะเป็นการจักสานนะครับการนำต้นไผ่เนี่ยมาทำเป็นอุปกรณ์นะครับสิ่งวัตถุประดิษฐ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวยนะครับใส่น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือแม้แต่การ นำไปประดิษฐ์เป็นของละเล่นพื้นบ้านนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ดนตรีก็ได้ครับผม
โอเคค่ะ จุดนี้นะคะเราจะเห็นว่าเป็นจุดไผ่ถึงเราจะเห็นว่าลำต้นสวยๆของไผ่เนี่ยเหมือนจะนิ่งๆนะคะคุณครูขาแต่ว่าเราสามารถนำไปสู่ห้องเรียนได้นะคะหรือว่าเราได้จากความรู้จากท่านวิทยากรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยคุณครูสามารถนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเชิงรุกหรือให้เด็กได้คิดประดิษฐ์สร้างสรรค์ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเด็กได้นะคะเดี๋ยวเราไปพบอีกจุดหนึ่งนะคะก็เป็นจุดหนึ่งของในฐานการพัฒนาป่าไม้เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ
ครับผม ครับผมไปกันเลยครับ
ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของฐานการเรียนรู้ป่าไม้นะครับที่เป็นการเดินชมระบบนิเวศของป่านะครับซึ่งเราก็น่าจะได้ความรู้ต่างๆจากตรงนี้ตรงนี้มีความสำคัญหรือว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างครับคุณลุง
การปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยเป็นหนึ่งในแนวพระดำริที่ที่ท่านรับสั่งในเรื่องของการฟื้นฟูป่า ท่านรับสั่งเสมอว่าการถ้าเราจะปลูกต้นไม้อะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยก็ขอให้ประชาชนได้ประโยชน์จากป่าตรงนั้น นั่นก็หมายความว่าชุมชนจะต้องมีไม้ใช้สอย พวกไม้สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างเล้าหมูเล้าเป็ดเล้าไก่ทำเครื่องมือการเกษตรอะไรต่างๆเขาต้องมีไม้พวกนี้ใช้
อ๋อ ครับ
ส่วนไม้อย่างที่สองก็จะเป็นเรื่องของไม้ กินได้
ครับ
ไม้กินได้ก็ไม่ได้เน้นเฉพาะคนหรอกตอนนี้ก็ต้องเน้นถึงบ่วงโซ่อาหารของสัตว์แรกๆเนี่ยเราอะไรที่จะช่วยให้ระบบนิเวศมันฟื้นคืนขึ้นมาเราปลูกตะขบหรือว่าลูกไทรต่างๆเพื่อจะเรียกนกหนูกระรอกต่างๆจากต่างถิ่นที่มันมีเมล็ดติดตัวมันมาอยู่แล้วนั้นมันมากินแล้วก็ ถ่ายมูลลงไปปุ๊บมันก็จะเกิด
อื
เป็นเป็นระบบนิเวศเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาในพื้นที่ของเรานะครับ
ม ครับ นอกจากที่จะทำให้พื้นที่ของเรามีต้นไม้ใหม่นกที่กินจากพื้นที่ของเราบินไปที่อื่นก็จะไปช่วยสร้างที่อื่นด้วย
ก็จะ สร้างที่อื่นด้วยอันนั้นจะเป็นการการ
โอ้โหครับผม
ขยายพันธุ์ออกไป
ทำให้เกิดความสมดุลมากขึ้นนะครับอย่างที่สามนะครับคุณลุงครับ
ครับ ครับ อย่างที่สามก็จะเป็นเรื่องของไม้ฟืน
ครับ
ไม้เชื้อเพลิงคือ เราพูดถึงในชนบทนะชนบทต่างๆนะมันจะต้องมีพวกเรื่องของไม้ใช้สอยเรื่องของไม้ฟืนพวกนี้
ครับ
ไว้เป็นแหล่งสำหรับหุงหาอาหารใช้ในชีวิตประจำวันของเขาแต่ไม้พวกนี้ มันโตไม่ทันคนใช้เพราะว่าคนมันมากขึ้นไง
ครับ
คนมากขึ้นการใช้ไม้ก็ต้องมากขึ้นดังนั้น มันท่านรับสั่งว่าน่าจะหาไม้ที่มันมีไม้โตเร็ว และเป็นไม้ที่มันมีเมล็ด
ครับ
โดยใช้ไม้พวกนี้ปลูกบนสันเขา แล้วให้มันกระจายเมล็ดจากสันเขาลงสู่เบื้องล่างเหนื่อยแค่ครั้งเดียวไม่ต้องไปเหนื่อยหลายครั้ง
อืม อืมครับ
นี่คือแนวพระดำริที่ท่านให้ไว้ในเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องของการจัดการทรัพยากรเพราะว่าเราจะนำไปสู่เรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระบบ
ครับผม
ของการพัฒนาต่อไป
ครับแล้วประโยชน์อย่างที่สี่ล่ะครับ
ประโยชน์อย่างที่สี่ในเมื่อชุมชนได้ไม้ใช้สอยไม้กินได้ ไม้เชื้อเพลิงแล้วนะเขาได้ประโยชน์จากป่าพวกนี้แล้วและทำให้เกิดความหวงแหนทำให้เกิดความรักษาป่าเราก็จะได้ป่าทั้งผืนกลับคืนมาโดยที่ชุมชนมีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการทรัพยากรในชุมชนของเขานั้นนะ
อื มครับผมครูก๊อฟครับ
ครับผม
ได้ยินแบบนี้แล้วนะครับคุณลุงวิทยากรได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆถึงไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ครับผม
ถ้าเราจะบูรณาการเข้าไปในห้องเรียนของเรายังไงดีครับสามารถบูรณาการได้กับวิชาอะไรบ้างครับ
วิชาแรกที่สามารถบูรณาการได้เลยโดยตรงคือวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับประถมหรือมัธยมครับ ถ้ามัธยมเนี่ยอาจจะลึกหน่อยเป็นเรื่องของชีววิทยาครับแต่ว่าถ้าระดับประถมเนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องของระบบนิเวศครับผมหรือถ้าเรามองไปลึกกว่านั้นเนี่ยวิชาสังคมก็สามารถบูรณาการข้ามศาสตร์ได้
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของสาระเศรษฐศาสตร์นะครับ การจัดสรรทรัพยากรในครัวเรือนนะครับการทำฟืนการทำแบบนี้เป็นต้นนะครับผม
ครับ
นอกจากนี้ยังสามารถบูรณาการกับสาระภูมิศาสตร์ก็ได้ครับ
ครับอืม
ตำแหน่งของที่ตั้งของป่าไม้ครับ หรืออาจจะเป็นวิชาอังกฤษก็ได้ครับซึ่งสามารถเนี่ยทุกที่เลยนะครับในฐานเนี่ยสามารถนำไปสู่การเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
ครับ
ง่ายสุดคือคำศัพท์ครับ water นะครับ tree flower rain นะครับ dam เป็นต้นครับผม
ครับพวกนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้ระบบนิเวศต่างๆก็สามารถทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงนะครับ
ระบบนิเวศครับป่าไม้ใช่ ได้ครับ
ครับแล้วก็ฐานการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับป่าไม้นะครับที่ศูนย์การเรียนรู้ห้วยข้องไคร้แห่งนี้นะครับก็จะสามารถตอบโจทย์การเรียนแบบ Active Learning ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหากโรงเรียนไหนสนใจที่จะมาศึกษาตรงนี้นะครับก็สามารถบูรณาการได้เยอะมากๆเหมือนกับที่ครูก๊อฟได้พูดไป
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามาติดต่อที่นี่นะครับคุณลุงวิทยากรผู้มากด้วยความรู้ก็จะสามารถแบ่งปันและก็ต่อยอดให้น้องๆนำมาช่วยกันนะครับพัฒนาสังคมพัฒนาโลกของเราได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวนะครับผม วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงวิทยากรนะครับแล้วก็ขอบคุณครูก๊อฟนะครับที่มาช่วยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ